สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ ในการสร้างเพจ Facebook ค่ะ ผ่านทางมือถือนั่นเองค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะโดยในปัจจุบันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเพจ Facebook นะคะ สามารถให้เราเนี่ยสร้างรายได้นะคะ หรือว่าเปิดหาขายของอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะมากมายเลยผ่านเพจนะคะ หรือว่าใครอาจจะทำเป็นเพจท่องเที่ยวเพจความรู้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการสร้างเพจ Facebook กันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครพร้อมแล้วหยิบโทรศัพท์แล้วทำตามพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการสร้างเพจ Facebook นะคะ อันดับแรกเนี่ยให้เราเข้ามาที่หน้า Facebook ของเราได้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกดที่คำว่าเมนูได้เลยค่ะ แล้วมันนะคะจะมีทางลัดทั้งหมดนะคะทุกคนให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวเพจนั่นเองค่ะ พอเรากดเข้าที่ตัวเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆมันจะมีด้านบนเลยค่ะทุกคนมันจะเขียนคำว่าสร้างนะคะ เพื่อนๆกดคำว่าสร้างเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะบอกเราว่าโอเค การสร้างเพจนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนอ่านได้เนาะแล้วเรานะคะก็กดคำว่าเริ่มกันเลยค่ะ พอเรากดที่คำว่าเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆเขาเนี่ยก็จะให้เรานะคะ ตั้งชื่อเพจ Facebook ของเราค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งชื่อเพจได้เลยนะคะ อาจจะเป็นชื่อแบรนด์ของเรานะคะ หรือว่าชื่อเพจที่เราต้องการตั้งนะคะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ไปได้เลย อย่างอันนี้นะคะพอจะตั้งเพจชื่อว่า Alochar ละกันนะคะ ทุกคนนะอ่ะพอเพจของเรานะคะ ชื่อคำว่า Alochar เรียบร้อยนะคะ อันนี้พอตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆนะคะ ก็กดนะคะคำว่าถัดไปได้เลยนั่นเองค่ะทุกคน พอเรากดถัดไปแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยตั้งหมวดหมู่นะคะ ให้ตรงกับ Alochar มากที่สุดนะคะ ทุกคนนะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดค้นหา หรือว่ากดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะพิมพ์เข้าไปก็ได้นะ อย่างอันเนี้ยเขาก็จะมีให้เลือกเป็นพวกนักดนตรีสุขภาพความงามอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพอจะลองพิมพ์แล้วกันนะคะทุกคนอ่ะสมมตินะคะเพื่อนๆว่าพลอยเนี่ยเปิดเพจนี้มานะคะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อต้องการขายอาหารนะคะ เนี่ยเราก็สามารถกดได้ค่ะทุกคนว่าอ่ะขายส่งอาหารแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่หมวดหมู่ไปให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดคำว่า return ตรงนี้เนาะแล้วก็กดคำว่าสร้างนั่นเองค่ะเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยพอเรากดสร้างแล้วนะคะ ทุกคนนะเขาก็จะมาที่หน้านี้ค่ะทุกคนเขาบอกว่าให้เราเนี่ยกดการตั้งค่าเพจของเรานะคะ ทุกคนก็คือทั่วไปก็คือการคำอธิบายตัวเองค่ะทุกคนอาจจะเป็นแบบว่าเราชื่อร้านค้านี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านค้าของเราอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ช่องทางติดต่อนะคะ เว็บไซต์อีเมลนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ตำแหน่งที่อยู่ของเราคืออะไรนะคะ ทุกคนเวลาทำการเนี่ยเปิดกี่โมงอะไรยังไงนะคะ ทุกคนพอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆก็กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนพอเรากดถัดไปแล้วนะคะ ทุกคนนะอันนี้ค่ะเขาก็จะแจ้งให้เรานะคะ ตกแต่งหน้าโปรไฟล์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใส่รูปได้นะคะแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยเนาะพอเรากดถัดไปเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าให้เชื่อมกับ WhatsApp อะไรไหมนะคะ อันนี้พอจะกดข้ามไปก่อนนะคะเพื่อนๆก็กดข้ามไปได้เลย อ่ะและอันนี้นะคะเขาก็จะเป็นการเชิญเพื่อนค่ะเพื่อนๆก็คือเชิญเพื่อนเพื่อเชื่อมกับ Facebook ของเราอะค่ะสำหรับใครที่อยากจะทำการเชิญเพื่อนก็กดคำว่าเชิญเพื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราก็กดถัดไปได้เลยค่ะทุกคนอ่ะโอเคค่ะเขาก็จะบอกเรานะคะว่าติดตามของเพจของคุณอยู่เสมอนะคะเข้ามาเล่นอะไรอย่างนี้เนาะเราก็กดคำว่าเรียบร้อยได้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทุกคนเท่านี้นะคะเราเนี่ยก็จะสามารถสร้างเพจ Facebook ได้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยพอยังไม่ได้ใส่ข้อมูลนะคะแต่ว่าข้อมูลพวกรูปโปรไฟล์รูปปกอะไรพวกนี้เราสามารถมาเปิดที่หลังได้นะคะทุกคนนะอันนี้นะคะก็เป็นวิธีการสร้างเพจ Facebook ง่ายๆนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากสร้างเพจนะคะจะบอกเลยว่าเราเนี่ยสามารถสร้างได้หลายเพจนะคะเพื่อนๆคือใครจะเปิด5เพจ10เพจเนี่ยคือสามารถทำได้เลยนะคะแล้วก็เปิดเพจง่ายๆแบบนี้เลยนะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถทำง่ายผ่านมือถือเครื่องเดียวง่ายมากๆเลยค่ะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากวิธีง่ายๆกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับวิธีการเปิดเพจ Facebook นะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทางให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดูคลิปของเราได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube TikTok นะคะแล้วก็ IG ค่ะสามารถติดตามได้ทุกช่องทางกับชื่อที่มีชื่อว่า Alochar Channel นั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย